สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ กรอบเค็มนะคะ เห็ดนะคะ ขาเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่คือ ขาเห็ดที่ยายนิด ทำไว้เมื่อวานนะคะ ก็เอามาทอดนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันดำจังเลยนะคะ แดดแสงแดดหมดนะคะเพื่อนๆแสงแดดหมดก็เขาก็จะ เปลี่ยนสีเลยเราเปิดไฟดีกว่า เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆก็มีเห็ดนะคะ ขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดที่แก่ๆแล้วที่ ใบมันเราใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแก่เนาะเราก็เอาแต่ขาเขามาทอดนะคะเพื่อนๆทอดให้กรอบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายนิดจะมาเร่งไฟอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือยายนิดอ่อนไฟไว้ก่อนนะคะ จะ ให้ ดูว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดที่ทอดนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆมี ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วผงซีอิ๊วปรุงรสแล้วก็งาดำงาขาว อันนี้ก็คือผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ มีแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดเขาให้กรอบนะคะเพื่อนๆเราก็จะเร่งไฟนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เร่งไฟให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นย้ายหม้อก่อน ได้เอาหม้อมาตั้งตรงนี้นะคะ เราจะเร่งนะคะ เร่งไฟนะคะ ต้องเอาไฟแรงตอนที่ใกล้จะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็เร่งไฟแรง เพื่อที่เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ โอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ไหม้นะคะเพื่อนๆแต่ว่า เห็ดเขาเวลาทอดเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือขาเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดขาลายนะคะเขาจะดำนะคะเพื่อน เห็ดขาลายนี่เวลามาทอดหรือมาแกงเนี่ยเขาจะดำนะคะ เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ สะเด็ดน้ำมันเนาะไม่อมน้ำมัน อย่างนี้เลยนะคะเพื่อน เราก็จะตักเขา ใส่ กระชอนนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ขอเวลาไปตักก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็ จะใส่เห็ดลงไปนะคะเห็ดที่เรา ไปสะเด็ดน้ำมันไว้ นะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ผงปรุงรสสักนิดหน่อยนะคะ ปลายช้อนนะคะเพื่อน ปลายช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ แต่เยนนี่จะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ เอาที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆ หวานมากหวานน้อยก็เอาที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็จะ ไฟนี้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะผัดเขานะคะ น้ำซอสปรุงรสนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปสักนิดนึงนะคะเพื่อน ใส่พริกนิดนึงนะคะ แล้วก็งานะคะ เห็ดปรุงรส เห็ดทรงเครื่อง หรือว่ากรอบเค็มเห็ดนะคะ จะเรียกยังไงก็ได้นะคะเพื่อน นี่เป็นงาดำนะคะ ก็ใส่ทั้งงาดำงาขาวนะคะ เอาที่ชอบเลยนะคะ เพื่อนชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ อย่างนี้ก็ ชอบตามที่ เราชอบนะคะ เราก็จะปรุงแบบนั้นเลยนะคะ เรากินเองเราต้องปรุงอย่างที่เราชอบนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ใส่งาอีกสักนิดนะคะ ชอบงาก็จะใส่งาเยอะนะคะ เห็ดทรงเครื่อง เห็ดปรุงรสนะคะ จะเรียกยังไงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เท่านี้เองนะคะ เห็ดปรุงรสของเรานะคะ แต่มันดูดำเนาะ เพราะว่าไฟนะคะเพื่อนมันมืดนะคะ เห็ดปรุงรสนะคะ เห็ดสามรสนะคะ ปรุงรสชาติที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆ เห็ดปรุงรสของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ เห็ดปรุงรสงา รสชาติกลมกล่อมอร่อยนะคะเพื่อนกรอบๆนะคะเพื่อนๆ